ใครโทรมาวะ ฮัลโหล อะไรนะ ติวหนังสือเหรอ เดี๋ยวถามอีนุชดูก่อน นุชนุชมึงไปอ่านมึงไปติวหนังสือไหม
กูไม่ไปมึงไปเลย
เพื่อนโทรมาชวนนี่มึงจะสอบแล้วนะ
โอ้ยกูง่วงนอน
โอ้ มันไม่ไปเออเดี๋ยวกูไปเองคนเดียวก็ได้ จ้าสวัสดีจ้า เป็นไงอ่านไปถึงไหนกันแล้ว
มามา อ่านั่งนั่งนั่ง
อีนุชมันไม่มามันบอกว่าให้เราอ่านกันแล้วให้กูไปติวให้มันต่อ มา
ทำไมมันไม่มาล่ะ
มันมันง่วงมันขี้เกียจ ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะเดี๋ยวไปติวให้มันเอง
มามาติวกันต่อเรา
หน้าไหนอ่ะทำอะไร
หน้ายี่สิบ
หน้ายี่สิบ
เอ๋เกรดแกออกหรือยัง
ออกแล้ว
แกได้อะไรอ่ะ
เขาได้เอแล้วแกล่ะได้อะไร
เขาได้ F ว่ะเซ็งว่ะ ไปกินเหล้าดีกว่า
ไม่เอาอ่ะ
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน
ฉันว่าแกตั้งใจอ่านหนังสือดีกว่านะ
มันทุกข์ทรมาน
ก็ได้เดี๋ยวฉันจะตั้งใจอ่าน
ไอ้ อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนตรงแต่งและเป็นต้อง อย่าให้เช้าตา โอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่า